สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ มื้อนี้ออมสิพามาเบิ่งบรรยากาศ อากาศถือว่าบ่หนาวบ่ฮ้อนค่ะ อยู่ที่ประมาณ 11 องศาเนาะค่ะ เดี๋ยวออมสิพาชมบรรยากาศบ้านว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่วันหยุดค่ะ เตรียมที่สิเปลี่ยนผนังของไอ้ยุ้งฉางค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว ปีที่แล้วนี่เฮ็ดข้างหน้านี่เนาะค่ะ ปีนี้เฮ็ดข้างหลังค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อันดับแรกเนี่ย ออมสิพามาเบิ่งรถคันใหม่ที่เพิ่งซื้อมา โฉมรถคันใหม่ที่เพิ่งซื้อมาเลยค่ะพี่น้อง จริงๆ พวกมี ATV เนาะค่ะ สีเหลืองคันหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ซื้อมาใหม่ค่ะ มาถึงบ้านเป็น ATV คือกัน แต่ว่ามีหลังคา มีประตู หน้าหนาวก็ขับได้สบายค่ะพี่น้อง <laughs> ซื้อมาขับเล่น ATV อันที่มีอยู่ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ ว่างๆ เฮาจั่งค่อยมาขับ อยู่ในโรงจอดรถค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศโรงจอดรถของเราเนาะค่ะ แต่ว่ารถเก๋ง รถคันอื่นนี่คือจอดข้างในบ่ได้ค่ะ จอดข้างนอกเอา อันนี้รถแทรกเตอร์ค่ะ รถแทรกเตอร์เก่าแล้วล่ะ ใช้งานบ่ได้หรอกค่ะ อันนี้รถตัดหญ้า ถ้าหน้าหนาวก็สามารถที่สิเปลี่ยนเป็นรถเกรดหิมะได้ค่ะ เกรดหิมะน้อย ถ้าหิมะบ่หลายปานใดค่ะ เดี๋ยวออมพามาเบิ่งไม้ มื้อนี้ออมทาสีค่ะพี่น้อง หลังจากตัดไม้เรียบร้อย ออมก็ทาสี ทาเป็นรองพื้นไว้ก่อน บ่ทันได้ทาสีแดงค่ะ รองพื้นนี่ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 มื้อ มันจั่งค่อยสิแห้งนะคะ อันนี้คือทารองพื้น นี่ค่ะ 2 มื้อ มื้อหนึ่ง ถ้าแดดออกก็มื้อหนึ่งค่ะ เนี่ย รถแมคโครไว้ รถแมคโครน้อยเอาไว้ถ้าจกรถหลายหลาย <laughs> พี่น้องสิเห็น เดี๋ยวเห็นรถแมคโครน้อย เดี๋ยวเห็นรถไถเก่าเนาะค่ะ รถไถใหม่ก็มีคือกัน อันนี้รองพื้นค่ะ อันถัดไปนั่นทาสีแดงเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือทาสีแดงเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนั้นไม้เก่าดอกค่ะ อันนั้นสิได้เอาไปถิ่ม นี่ค่ะ บรรยากาศหลังฟาร์มของออมเองค่ะ ของออม ถือว่าของออมอะ ทั้งของสามี ทั้งของออมล่ะค่ะ อันนี้ด้านหลังที่เฮาเฮ็ดกันเนาะค่ะ ตรงนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เหลือจากหน้าต่างไปค่ะ เหลืออีกบ่หลายก็สิเสร็จแล้ว เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง จ้างเพิ่น เขาเจ้ามาเบิ่งก็สิเอาตามบริษัทเขาเจ้าเนาะค่ะ 400,000 กว่า เฮาก็มันหลายแหมค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองนี่ ตอนนี้เบิดไปแล้วแสนกว่าโครนแล้วเด้อค่ะ เทิงสีไหนสี สีรองพื้น สีแดง ไม้ ค่ะ หน้าต่างบางอันต้องเปลี่ยนจั่งซี้ค่ะ มันก็เบิดเงินหลาย อันนี้คือรถแทรกเตอร์ที่เราใช้ประจำค่ะ เป็นรถแทรกเตอร์คันใหญ่ของเราค่ะ เฮ็ดเองกะว่างเฮาก็เฮ็ด บ่ว่างเฮาก็เฮ็ดมื้ออื่นไปจั่งซี้นะคะ บ่แม่นว่างานเร่ง เพราะว่าของของเฮามันบ่ได้เร่งว่าต้องเฮ็ดให้มันแล้วภายในมื้อนี้มื้ออื่นจั่งซี้ค่ะ มันบ่ได้เร่งกัน รถใหญ่เฮาก็จอดข้างนอกนี่แหละค่ะพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ แต่ว่ามันยังเพิ่งสิเริ่มต้น ก็เลยบ่ทันได้เห็นใบไม้ผลิหลายเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวออมสิลงให้เบิ่ง เดี๋ยวออมสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ เว้าผิดเว้าถูก ไอ้ตรงนั้นนี่เป็นโรงเรือนค่ะ ที่ออมตัดฟืนนั่นล่ะค่ะ บรรยากาศ เทิงพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำ เทิงพาเบิ่งรถใหม่ เทิงพาเบิ่งงานมื้อนี้ที่เฮ็ดค่ะ เฮ็ดไปพอได้มีแนวเฮ็ดค่ะ หลังจากเฮ็ดงานประจำแล้วก็ อันนี้ล่ะค่ะที่ออมเฮ็ดอยู่บ้าน ปีนี้ก็สิแล้วอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวมีหยังออมสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ